โอ้โหเสียงเทพๆอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ น่าจะเป็นใครไปไม่ได้เลย ว้าว โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับว่าเป็นเจ้า POD X สาม Lite ตัวนี้นี่เลยครับนะ ใครที่ซื้อของพี่จมุกจะไฟ เราก็จะตั้งเสียงเทพๆให้แบบนี้เลยนะครับ โอ้โหคือมันมีมิติมากๆเลยนะครับนะฟังอยู่หน้าตู้นี่แบบโอ้โหขนลุกเลยใช้ได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีอุปกรณ์มืออาชีพนะครับ และเราก็นี่เลยครับ มีอ่าเขาเรียกว่าซาวอยู่ในหัวแบบว่าซาวระดับโลกอยู่แล้วนะพวกนี้ใช่ไหมครับ อ่าเราก็ adapt มาใช้กับตรงนี้ได้ เห็นไหมครับนี่ครับนี่คือความเป็นมืออาชีพ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีของและมีประสบการณ์นะครับ จะทำซาวออกมาได้เหมือนพวกเอฟเฟกต์พวกนี้เลย หรือว่าจะเป็นนี่เลย เอ็กซ์ สาม อยู่นี่ อันนี้ X สอง เอ็กซ์ สอง ข้างบนนะฮะ นี่ เอ็กซ์ สอง แล้วก็ Kemper นะครับ นี่แหละครับ แล้วก็นี่เลยตู้ Marshall ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ เราซื้อมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะบอกได้เลยว่าซาวต่างๆ เหล่านี้เป็นยังไง แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะมา apply ใช้กับนี่เลยครับ เจ้าพวก multi effect เนี่ยรุ่นข้างหลังนะเต็มเลยเห็นไหมครับ อ่า นี่นะครับ นี่คือคำว่ามืออาชีพนี่เลยครับ นี่เลยครับ อ่ะ โอเคนะครับ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเลยนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอนี่เลยครับเสียง clean คือดีมากจริงอะเห็นไหมน่ะโอ้โหคือแบบ คือผมชอบเลยนะ เสียง clean อะไรที่ใครปรับเป็นนี่ดีมากนะใส่ delay โอ้ยให้อารมณ์แบบเงียบสงบแล้วก็ที่สำคัญคือมันลึกนะครับ sound เนี่ยมันคือมันลึกสมมติว่าคุณดีดมาอย่างเงี้ยสมมติว่าคุณอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้ว sound กีตาร์คุณแบบ เนี่ยนะครับคือมันรู้สึกเบาแล้วผ่อนคลายเห็นไหมครับมันให้อารมณ์นะครับเสียงนี่สำคัญที่สุดนะครับคุณจะซื้อกับใครก็ได้แต่ซื้อกับเราเนี่ยนะครับเสียงนี่สำคัญที่สุดเราจะต้อง set up ให้คุณแบบนี้เลย แล้วยิ่งใส่คอรัสเข้าไป โอ้โห เป็นไงฮะเนี่ยครับนี่คือความมืออาชีพนะอย่างที่ผมบอกย้ำเรื่อยๆเลยนะครับนะอ่ะ <laughs> มีเสียงอะไรบ้างเนี่ยเสียง clean clean chorus แล้วก็เสียงแตกแล้วกันนะครับอ่าเสียงแตก รวดเร็วรุนแรงกระชับฉับไวแล้วที่สำคัญคือเวลาเราปิด volume เห็นไหมครับไม่มีเสียงจี่ไม่มีเสียงฮัมไม่มีเสียงหอนเห็นไหมครับนี่แหละครับเนี่ยคือความมืออาชีพเพราะว่าอะไรเราผ่าน stage ใหญ่ๆมาเยอะเรารู้ดีนะครับว่าเปิด นะเปิด volume นิดเดียวเนี่ยคุณสามารถตีคอร์ดได้ เนี่ยอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติคุณอยากใส่คุณก็เร่ง volume มาเลย โอ้โหคือ sound มันส่งอะเวลาคุณเล่นกีตาร์เนี่ย feeling ได้ sound ได้ คุณอยากจะฝึกอะไรก็ได้คุณอยากจะเล่นอะไรก็ได้เนี่ยนะครับมันส่งผลแต่ถ้าเกิด sound คุณไม่ได้เนี่ยนะครับมันก็ไม่อยากฝึกไงแล้วมันก็ไม่อยากเล่นถูกไหมครับ feeling กีตาร์มันไม่ได้ด้วยอ่ะไปใหญ่เลยทีนี้เห็นไหมครับนี่แหละครับคือการ set up นี่ต้อง set up ให้เหมาะกับผู้เล่นนะครับนี่แหละนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดผมบอกย้ำเลยว่าคุณจะซื้อที่ไหนก็ได้แต่ถ้าซื้อกับผมเนี่ยคุณจะได้การ set up แบบนี้เลยนี่แหละครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเอฟเฟกต์อะไรก็แล้วแต่ทุกตัวนะครับผมสามารถทำให้เสียงเหมือนกันได้หมดเลยทุกตัวเพราะว่าอะไรเรามีเขาเรียกว่ามีเสียงอยู่ในหัวอยู่แล้วเราปรับพวกนี้โอ้โหผ่านมาไม่รู้กี่พันตัวใน YouTube ดูได้เลยนะครับใน Facebook ใน ไลน์ ในอะไรก็แล้วแต่นะครับเรารีวิวกันเยอะมากๆนะครับอ่าเราบอกได้เลยนะครับอ่ะต่อมาเป็นเสียงโซโล่นะครับ เบาๆลึกๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับลึกๆมีเสียง delay ด้วยนะครับ เห็นไหมมันจะมีเสียง delay กับ reverb ด้วย โอ้โห นี่ครับนี่คือความเป็นมืออาชีพที่ผมบอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนๆเราก็จะปรับเสียงให้แบบนี้เลยแต่ตัวนี้จะถือว่าดีมากๆเลยนะพวก Line Six เนี่ยผมชอบอยู่แล้วชอบ amp เขาในการจำลอง amp เนี่ยคือแบบว่าโอ้โหต้องต้องเรียกว่า เด็ดเลยอะเด็ดเลยนะครับแล้วตัวนี้ต้องบอกนิดนึงผมอยากได้มาตั้งแต่สมัยผมยังไม่ คือพูดง่ายๆสมัยยังเป็นเด็กอยู่เลยอะไอตัวนี้นะคือมองมันนานมากดูรูปดูอะไรทั้งวันเลยว่าเอ้ยถ้ามีเงินเราจะซื้อไอ้ตัวนี้นะครับ โอ้โหมันคือมันมันมาเกินฝันจริงๆนะครับนะ <laughs> อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆเล่าให้ฟังเฉยๆเมื่อก่อนเนี่ยชอบคือชอบอะไรหนึ่งเลยเนี่ย คือมันมีโทนที่สองให้ด้วย เห็นไหมครับคือแบงค์เดียวเนี่ยคุณสามารถมีโทนที่สองให้ด้วยนะเออเนี่ยแล้วที่สำคัญคือมีพวก Stomp Modulation Delay Boost หรือ Compressor ได้อีกโอ้โห คือแบบเนี่ยอย่างสมมุติเนี่ยคุณจะใส่ Compressor เนี่ยคุณกดได้เลย นะอ่าเดี๋ยวลองดูเนี่ยว่าคุณตั้งอ่าตั้งไปชุด screamer อย่างเงี้ยอ่ะสมมติเนี่ยชุด screamer อย่างเงี้ยนะครับอ่าเนี่ย เนี่ย คุณสามารถเพิ่มได้เลยทันทีอย่างเงี้ยเห็นไหมครับคือไม่ต้องย้ายแบงค์ไปไหนเลยสมมติคุณจะเล่นเพลงไวอย่างเงี้ยคุณกดโซโล่อยู่ใช่ไหม เบา volume ได้อีกสมมติเบา volume ได้อีก เห็นไหม เบา volume แค่นี้เป็นคอร์ด ถ้าไม่เอา delay กด delay ออกได้อีก เห็นไหม เนี่ยครับพอเวลาคุณโซโล่คุณก็กดไปสุดเลย แล้วก็ใส่ delay เห็นไหมครับ โอ้โหคือแบบเป็นรุ่นที่ผมอยากได้มากๆในตอนเด็กๆเลยนะไม่ไม่เด็กหรอกโอ้ยวัยรุ่นเพิ่งผ่านมาแหมไม่ไม่เด็กหรอกยี่สิบกว่าๆเองนะครับนี่ครับคือเป็นรุ่นที่แบบว่ามันคุ้มอ่ะคือมันมองแล้วมัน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 เป็นอะไรที่คุ้มอ่ะมันเพราะว่าเราเราเล่นอยู่บนเวทีจริงๆอ่ะสถานการณ์จริงๆอ่ะนะครับอ่านะครับมันครอบคลุมจริงๆครับ สมมติดาโซโล่อยู่ไดไม่พอเนี่ยนะครับ กด stomp เข้าไปเลยปึ้ง นะครับ boost ก้อนเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย modulation อยากใส่อะไรใส่อยากตัด delay ตอนไหนตัดได้เลยอย่างเงี้ยอยากจะ tap delay อ่ะมีปุ่ม tap delay อีกอยากจะ boost compressor เอามีปุ่ม boost มันคอมเพรสเซอร์อยากจะเล่นวาล์วเหยียบนี้กดไปปึ้งเป็นวาล์วเห็นไหม นี่คือแบงค์เดียวนี่คือมันจบเลยเนี่ยครับเป็นตัวเออมองมองในรูปมองในกล้องเนี่ยยังรู้สึกว่าเออเรา ย้อนไปแบบว่านึกถึงตอนเก่าๆเลยว่าเออเราแบบเราอยากได้เราเคยแบบเออใฝ่ฝันเลยตัวเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้ววันนี้เราได้ครอบครองมันเราก็รู้สึกว่า ยินดีมากๆแล้วเราอ่ามาปรับเสียงนะที่เราชอบอีกโอ้โหเป็นเรื่องที่แบบปลื้มปิติมากๆยินดีมากๆยินดีมากๆเลยนะครับอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆ <laughs> แต่ ในความรู้สึกนะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับมันมันรู้สึกว่าเอ้ยถ้าใช้งานตัวนี้คุ้มเลยนะครับเพราะว่ามันมีโทนที่สองให้อีกด้วยนะครับแล้วมันแล้วมันแล้วแต่เราจะปรับนะเออแล้วแต่เราจะปรับว่าเราจะปรับเป็นอะไรแบบนี้ไม่รู้ปรับเป็นอะไรไป มองเป็นเสียงแบบว่าอ่าคลั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ๋อประมาณนี้นะครับมันอยู่ที่เราจะปรับนะตรงนี้นะครับพอดีผมไม่ได้ปรับไว้เนาะเออนะครับมันก็จะประมาณนี้แหละ นะครับคุ้มตัวนี้คุ้มเลยนะครับแล้วก็ปุ่มเปิดอะไรค่อนข้างใหม่มากตัวนี้นะครับใครได้ไปถือว่า ถือว่าคุ้มเลยล่ะ นะครับไม่ธรรมดานะครับสำหรับ POD X สาม Live จริงๆเนี่ยมันดีมากนะผมก็ไม่รู้ว่ามันบางบางทีอาจจะแบบ มันอาจจะมานานนะครับแต่ถ้ามันมาในยุคสมัยนี้หน้าตามันก็น่าใช้เลย เสียงดุดันมากนะครับอยากจะให้มันดุก็ดุได้เลยอันนี้ผมจะตั้งออกแนวว่า Mesa กับ Marshall อ่า Mesa กับ Marshall ผสมกันอะไรอย่างงี้เพราะว่านี่นะฮะดอกของ Mesa หัว Marshall อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะแบบว่าติดติดกึ่งกึ่งนี้แล้วก็อ่าพวกเอฟเฟกต์พวกนี้มันก็จะมีพวกอ่าของ Fishman อะไรพวกนี้นะครับมันก็อยู่ในแบบว่า เนี่ยในประมาณนี้เสียงแตกนะอ่าประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยนะเออประมาณนั้นแหละครับนะอ่ะโอเคครับผมนะประมาณนี้เลยแม่ไม่อยากจบรีวิวเลยจริงๆก็มันคือมันเล่นเพลินน่ะเวลาเข้าใจไหมเวลาเราฝึกกีตาร์เห็นไหม เห็นไหม เสียงมันเป็นอย่างเงี้ยมันเพลินไหมใช่ไหมเออเราดีดไปอย่างเงี้ยอ่ะสมมติคุณซื้อไปอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วคุณเอาไปตั้งไปดีดเลยอ่ะเสียบปลั๊กเสียบเอ่อ อะไรสายสายอะไรพวกเนี้ยนะครับอ่ะสมมติดีด เนี่ยมันทำให้เกิดอารมณ์ศิลปินแล้วคุณจะสามารถแต่งเพลงได้เลยทันที นะเพราะซาวมันได้ไงถูกปะคุณซื้อไปคุณไม่ต้องทำอะไรมากบางทีเนี่ยไปซื้อใครมาไม่รู้อันเนี้ย น้องๆถามพี่พี่ตั้ง sound ไงพี่ตั้ง sound ไงพี่ผมส่งมาให้พี่ตั้ง sound คิดยังไงเนี่ยเห็นไหมมันเป็นปัญหานะมันไม่ใช่ข้อดีนะฮะการที่คุณได้ของถูกอะไรมาเนี่ยแต่คุณต้องมาเสียเงินกับการ set sound เพิ่มอีกถูกไหมกว่าจะหากว่าเจอเจอพี่จัมโบ้กว่าจะส่งมาให้พี่จัมโบ้ set sound โอ้โหคุณหมดอารมณ์เล่นไปแล้วถูกไหมอ่าเนี่ยครับนี่คือถ้าซื้อเราเนี่ยคือตั้ง sound ให้เสร็จเรียบร้อยนี่แล้วนี่คือมันมี story แล้วใครที่ซื้อของกับผมมันต้องมี story มันต้องมีการรีวิวมันไม่ใช่จับมาแล้วขายไปไม่ใช่แล้วที่สำคัญคือ เราเปิดทิ้งไว้แบบเนี้ยทุกตัวเราจะบอกทุกคลิปเลยสี่ชั่วโมงอย่างต่ำนะครับมากสุดสิบชั่วโมงนะครับสี่ชั่วโมงนี่ก็เวลาเล่นมาตรฐานของเราแล้วนะบางทีเนี่ยเราเล่นอ่ะที่นี้หนึ่งชั่วโมงสอง สาม สี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าเป็นต้นเพราะนั้นนะฮะอาการรวนอาการแฮงจะไม่มีเลยนะครับถ้ามันมีมันจะปรากฏขึ้นเลยถูกไหมอ่าแล้วนี่เรารีวิวกันมาเป็นสิบอ่าเป็นสิบกว่านาทีแล้วใช่ไหมอ่าถ้ามันมีอาการแฮงหรือรวนเลขวิ่งอะไรเงี้ยสมมตินะ แน่นอนครับไม่มีแน่นอนครับมันไม่มีอยู่แล้วแหละครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันแฮงมันรวนผมคงไม่เอามาอัดคลิปหรอกครับถูกปะอันนี้ต้องพูดตรงๆถูกไหมเออใครจะเอาของไม่ดีมาอัดคลิปบ้าไปแล้วถูกไหมเออมันก็ตอบด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะตรงนี้เราเข้าใจอยู่แล้วเนาะเออนะใช่ไหมใครจะเอาเฮ้ยพี่อันนี้ของไม่ดีเอามารีวิวไม่ใช่ คือถ้าของไม่ดีเราไม่รับอยู่แล้วเราไม่รับตั้งแต่มันมัน มันรวนแหละอ่างั้นเราจะไม่รับซื้อเด็ดขาดเนาะเออเราต้องบอกไว้เลยครับผมนะเพราะว่าเรารับได้หมดแต่เราต้องรับของดีแล้วไปต่อได้ นะครับเราเสียเวลาซ่อมนะครับเราไม่อยากซ่อมนะครับเออมันเสียเวลานะครับถามว่าซ่อมได้ไหมได้หมดเลยครับนะแต่ว่ามันเสียเวลาในการซ่อมเนาะเพราะว่าเราค่อนข้างจะแบบว่าเป็นแอดมินกลุ่มแล้วเราทำหน้าที่หลายอย่างด้วยเนาะเออทั้งตอบลูกค้าทั้งแชทนี้เราไม่มีเวลาไปซ่อมหรอกนะฮะเออ ตอนก็รับมาก็เราก็ต้องสแกนนิดนึงอะไรอย่างนี้อ่ะโอเคประมาณนี้แหละครับผมนะใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีนะครับเป็นตัวในฝันของพี่จมูกกีตาร์ไฟแล้วนี้พี่จมูกกีตาร์ไฟได้ครอบครองแล้วก็ปรับให้คุณเห็นแบบนี้เลยนะครับซาวแบบนี้เลยนะจัดไปได้เลย ไม่ธรรมดา POD X สาม Lite จัดไปครับ